ด้วยวิธีการเทคนิคนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับข้างขึ้นข้างแรมนะครับว่ามีส่วนมีผลอะไรกับหมึกไหมนะครับเทปนี้ผมมีคำตอบนะครับ สายใหญ่สายใหญ่สายใหญ่ โดนไหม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 เอาจับไกด์นี่จับไกด์นี่โดนโดนโดนนี่ไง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 
โอ้โหตีนผู้มาพี่ ตรงนี้เลย
โดนโดนวิ่งเลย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 โอ้ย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 เอาโดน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 นี่ไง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 เฮ้ยใหญ่เลยเฮ้ยเลยคือมันจับตอนช่วงหัวน้ำขึ้นนะครับคือเราพยายามไล่ตีตรงจุดที่มันมีตัวนะครับมันก็ไม่จับนะครับก็คือก็สงสัยอยู่นะว่าทำไมมันไม่จับนะก็พยายามเต็มที่นะครับจนกว่าจะเจอหมายแล้วก็เจอจุดนะครับ
ตายแล้วพี่ก้อง
เอาเลยนะ
สี่ไม้ติดครับ
เอาเลยนะ
โอ้โห
เอ้ยฝูงหมึกนี่มาเนี่ย ช่วงกลางคืนนะครับผมนะครับถ้าเกิดมันเป็นเดือนหงายนะครับหมึกมันจะไล่จับลูกปลานะครับผมมันจะหากินเหยื่อนะครับมันจะจับเหยื่อไล่ตามมันชอบแสงไฟนะครับเดือนมันสว่างนะครับเดือนมันหงายเนี่ยมันก็จะไล่จับปลานะครับมันถึงทำให้หมึกนะครับมันหากินในช่วงกลางคืนนะครับผมนะครับ น้ำขุ่นๆนะครับ น้ำขุ่นๆนะครับ นะครับ นี่เลยนะครับผมนะครับถึงหมายถึงจุดนะครับผมนะครับ ตอนรับเข้าสู่บรรยากาศนะครับผมนะครับเทปนี้ก็ยังออกล่าเหมือนเดิมนะครับวันนี้พาออกมาเล่นที่หมายด้านนอกนะครับผมนะครับเพราะว่าหมายด้านในนะครับ <laughs> น้ำมันลงจัดมากนะครับทีนี้เวลาเราเล่นเข้าหน้าหมายนะครับมันไม่ค่อยจับนะครับผมนะครับก็เลยใช้เรือคายักออกมาวันนี้พามาทัวร์หมายนอกนะครับผมนะครับพาพี่หนุ่มมาด้วยนะครับผมนะครับเทปนี้ก็ หนุ่มสตอรี่นะครับโอ้โหเทปที่ต้องบอกว่าเท่าไหร่แล้วครับวันนี้ เดี๋ยววันนี้จะพามาตีหมึกนะครับเป็นงานเรียกว่าหมึกชายฝั่งนะครับเราจะเล่น แนวแคทนะครับเข้าข้างเกาะนะครับตีแล้วก็ไล่หาตัวเขานะครับตามจุดตามหมายต่างๆนะครับเพราะว่า ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าช่วงนี้หมึกมันจับยากนะครับสำหรับคนที่เคยขอกันเข้ามานะครับถามมานะครับทำไมหมึกจับยากครับผมหมึกไม่จับนะครับตีไปแล้วก็รู้สึก ยังไงไม่รู้นะครับเป็นวางๆเวงๆนะครับไม่ค่อยมีตัวนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับในการออกหมายช่วงยามกลางวันนะครับเราจะออกหมายยังไงนะครับมีเทคนิคอะไรเคล็ดลับยังไงนะครับที่จะช่วยให้หาหมึกได้ง่ายขึ้นนะครับผมนะครับเทปนี้มีคำตอบนะครับผมนะครับเดี๋ยวพาเข้าหมายนะครับผมนะครับเดี๋ยวบอกเคล็ดลับนะครับ ตีก่อนเลยวันนี้นะครับ ไปนะครับ พาใส่ก่อนนะครับ นี่นะครับ อย่างแรกนะครับที่จะพาลงนะครับจากสีน้ำแล้วก็จาก กราฟน้ำนะครับผมนะครับน้ำลงเยอะนะครับผมจะลองเล่นเป็นประเภท สีที่มันดู เอากลืนๆก่อนนะครับลองสลับสีแล้วก็ลองเปลี่ยนสีก่อนนะครับ เล่นเป็นปลาซาบะนะครับที่จะเล่นนะครับตัวนี้นะครับ 3DX นะครับ เป็นของชิคกรี่นะครับตัวนี้จะมี mem plate ข้างในนะครับอยู่ที่ 2.5 นะครับผมจะไม่ค่อยเล่นใหญ่นะครับงานชายฝั่งนะครับเราจะเน้นในตัวที่มันพอดีนะครับใหญ่เกินไปไหม 3.0 นะครับ 3.0 ก็ยังถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับถ้าหมึกมันใหญ่จริงเราก็ใช้ตามขนาดนะครับ ผมเล่นอยู่ที่ 2.5 นะครับ หาไซส์ตัวพี่หนุ่มบอกว่าหมายตรงนี้นะครับล่าสุด โดนไหมพี่หนุ่ม
โดนอยู่ครับ ไม้แรกเลย
หมึกอะไรครับ หมายแรกเลย หมึกยักษ์
เฮ้ยปลา
เอาเลยเหรอ
กัด
เอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอ เอาแล้วครับ
ช่วงนี้สีส้มไม่ค่อยทำงานเลยนะ
ขอตรงนู้นดูก่อน
โอ้โหเว้ยพันอะไรขนาดนี้
หมายตรงนี้มันค่อนข้างที่จะมีตัวนะครับจริงๆก็ เคยมาลองนะครับตรงนี้เคยมาลองอยู่นะครับ ก็จับนะครับ ล่าสุดที่พี่หนุ่มมาก็บอกว่าจับนะครับ มันจะหลบตัวประมาณแนวซอกหินนะครับ
ช่วงนั้นมาน้ำแบบไม่ลงเยอะเท่านี้มาก่อนนะ น้ำลงไม่เยอะ
เนี่ยเขาเรียกว่า แคทหมึกข้างเกาะ นี่ยังใช้อยู่ลอยน้ำอยู่เนี่ย จะเอาด้วยเหรอ ดูเขาจะเอาสีไหน
อันนี้อีกแล้วด้วย
ลองแย่ search หาตัวดูนะครับ ไม่เอาสีนี้จะเอาสีไหน
พี่ก้องเอามีดมาไหม
เอามาครับเอามา นี่ฮะ นะเดี๋ยวมีกรรไกรอยู่ ลมแรงเลย พอมีลมมีอะไรมามันก็เย็นนะครับ คือจริงๆเนี่ยมา
ร้อนมันก็อยู่ได้
คือจริงๆวันนี้ผมไล่มาตั้งแต่ 2-3 หมายแล้วนะครับวันนี้มันไม่จับนะครับ เราก็เลยต้องเปลี่ยนแผนแล้วก็เพื่อที่จะออก มาเล่นที่หมายฝั่งด้านนอกนะครับ ลมเย็นดีมากนะครับ บริเวณแนวชายฝั่งตรงนี้นะครับน้ำ ก็ยังถือว่ายังพอใช้ได้นะครับมันไม่เหมือนกับด้านในนะครับด้านในมันตื้น นี่นะหินก็จะโผล่แบบนี้ บรรยากาศเหมือนตีปลาเลยอ่ะพี่หนุ่มอ่ะตอนเนี้ย ตีปลาน่าสนุกนะ
น่าตีเก๋า
นี่นะครับน้ำทะเลนี่ใสมากนะครับคือ ไอแนวชายนี่เนาะแนวชายฝั่งนะครับตัวนี้จะใสอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ใสมากเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวพาเข้าหมายถ้ำเดี๋ยวพาเข้าหมายถ้ำ นี่ พาไปเล่นตรงหมายหน้าถ้ำนะครับ อันนี้คือ ตัวแรกที่เราพยายามที่จะตามหานะครับ ดูไซส์มันนะครับดูไซส์มันนะ ขนาดนี้นะครับ นี่นะครับ ขนาดนี้นะครับ คือตัวเมียนะครับตัวเล็กมากนะครับแบบเนี้ยกว่าจะได้แต่ละตัวนะก็คือเราคิดว่ามันน่าจะจับประมาณสักช่วงที่น้ำมันเปลี่ยนนะครับลองเล็งๆดูก่อนนะครับก็ถือว่ามีตัวอยู่นะครับแต่ว่าตัวอาจจะไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่ว่าก็ยังถือว่าได้นะครับ นี่คือตัวแรกที่โดนมานะครับ ตามหาจนแบบ ยังไงอ่ะ ขี้ใส่อีกแล้วเนี่ยเอาอีกแล้วเนี่ย พอได้นะครับยังพอได้อยู่นะครับ
ตามหาตัวที่สอง นี่เราไม่เน้นจำนวนครับเราเล่นบอส
เฮ้ย
เอ้ย
กัดเลยกัดเลย
กัดนู่นเลย
จับใช่ไหม
ตรงเลยแม่
เฮ้ยมันเอาเหรอ เอาแล้วไงครับท่านผู้ชมนะครับ ฉวยนะมันฉวยตรงน้ำเปลี่ยนนะครับ ดูที่ว่าวันนี้คอนเทนต์เราจะไปต่อเลย
นี่ไงมาแล
เอาด้วยเหร้อ
วมาแล้ว
นะครับโดน นี่นะครับ ตัวที่สองของพี่หนุ่มนะครับก็ตามติดกันมานะครับ นี่นะครับ ยังไงพี่หนุ่ม ได้ไหมครับได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ไซส์เดียวพี่ก้องนะครับ
ตัวเล็กอ่ะ
ไซส์แว้นไซส์แว้น
กัดเลยใช่ไหม นี่นะครับ ไฟไม่ตึงใช่ไหมนี่เดี๋ยวลากเลยเดี๋ยวใส่แล้วกัน
หลุดไหมหลุดไหม
ไล่ไล่ไล่เอ้ยอย่ายกเยอะก็ได้
ได้อยู่ตรงนี้ ทางสวย
นี่นะฮะ
นี่ครับ
นี่ได้ละ
ไซส์เดียวกันเลยหมึกคู่พี่
ยังไง
หมึกคู่ของ
ตัวเมียแล้วเหรอ
พี่ก้องแน่เลยเนี่ย ดูที่ว่ามันจะมีฝูงหรือเปล่า
นี่ก็โดนตัว ตามติดกันมานะครับ สีเขาจะเปลี่ยนนะครับเห็นไหมเห็นไหมจะเป็นลายจุดๆนะครับอันนี้เราจะเห็นชัดเจนนะครับเป็นจุดตัวจุดๆนะครับหมึกนะครับ นี่นะครับตัวเมียนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับมีสองตัวแล้วเนี่ย นี่นะครับ ก็ยังถือว่าเป็นบรรยากาศในช่วงที่หัวน้ำขึ้นนะครับหมึกมันจับนะครับเรา
เอามาอีกแล้วพี่ก้อง
พยายามหาตัวอยู่จับไปแล้วเหรอพี่หนุ่ม
สาวใบติดจริงๆอ่ะ
สามตัวเลยเหรอ เอาอีกเหรอนี่ยังโดนอีกมาสามมาเนี่ย
ผมว่ามีฝูงแล้วล่ะ
โอ้ยนะครับโดนมาอีกนะครับ จับมาแล้วเนี่ยจับมาแล้วเนี่ย
แต่เป็นฝูงหมึกเล็กครับ
จับมาแล้วเนี่ยจับมาแล้วเนี่ย
โอ้โห
วันนี้โดนหนักนะครับ
สีชมพู โอ้โห
กว่าจะตามหา
ตัวเท่าโยเลย
นี่นะครับ อันนี้เราก็เอานะครับ
หมึกน้อย
สี่ตัวนะครับ คือบรรยากาศในช่วงยามเย็นๆนะครับเอ้ยกัดมือกัดมือเอ้ย โอ้โหนะครับ คือมันจับตอนช่วงหัวน้ำขึ้นนะครับคือเราพยายามไล่ตีตรงจุดที่มันมีตัวนะครับมันก็ไม่จับนะครับก็คือก็สงสัยอยู่นะว่าทำไมมันไม่จับนะก็พยายามเต็มที่นะครับจนกว่าจะเจอหมายแล้วก็เจอจุดนะครับ
ตายแล้วพี่ก้อง
เอาเลยนะ
สี่ไม้ติดนะครับ
เอาเลยนะ
โอ้โหย
เอ้ยฝูงหมึกนี่มาเนี่ย
<laughs>
เราน่าจะเจอฝูงหมึกนะครับ นี่นะครับ นี่ต้องรันใส่กันเลยนะครับ
โอ้โหวันนี้ก็พายเรือกันรอบเกาะแล้วครับกว่าจะเจอ โอ้ย
ตักแล้วเดี๋ยวผมตักให้ ไม่ต้องยกนะครับไม่ต้องยกนะครับเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
โอเค
ลากมานี่นะครับ ก็อีกก็อีกก็อีก
อืม
ได้อยู่นะพี่หนุ่มได้อยู่นะ
ใช้ได้อยู่
ได้อยู่นะพี่หนุ่มได้นะตัวเนี้ย
กำลัง
ยังไงใช้ได้ไหม
ครับผม
ตัวเล็กนะแต่ทำไมมันมีแต่ตัวเมียนะครับ
ตัวเล็กตัวเล็ก
นี่นะครับ ยังพอใช้ได้นะครับหมึกเท่าไหร่แล้วเนี่ย5 ตัวติด นี่นะครับ จับนะครับ เอาละเอาละนี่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 เอาไปแล้วมาอีกแล้วนี่มาอีกแล้วนี่ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ หมุนก่อนนะครับหมุนก่อนนะครับ พี่หนุ่มลากไปใกล้เลย โอ้ยหันหน้าไปโน่นพี่หนุ่มหันหน้าไปโน่นเลย นี่นะครับพี่หนุ่มจับเลยครับ นี่นะครับ
โอ้ยไซส์เดียวกันเลย
ได้อยู่นะครับ
ไซส์เดียวกันหมดเลยนะ
ได้นะครับได้แบบเนี้ย อาจจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่ว่ามันเป็นฝูงอ่ะพี่หนุ่ม
ไซส์เดียวกันเลย ตีแบบ คือไม่นานจับเลย
นี่ก็โดนนะครับ
สองไม้ติดแล้วก็เว้นสองไม้สองไม้ก็จับ มาแล้ว
โดนไหมโดนไหมโดนไหม
ไกล
โดนไหมโดนไหม
โดนครับ
เอาอีจับไก่นี่จับไก่นี่
ไกลอยู่
มาอีกแล้วนะครับมาอีกแล้วนะครับ โหพี่หนุ่มบอกว่าจับไก่แล้ว
มาแล้วครับ ยังไซส์อยู่
ได้นะครับได้อยู่นะครับ
โอ้
แม่ขาแป๊ดเลยนะ
ตัวนี้น่าจะคนละฝูงกัน สวยสวยต้อง
นี่ครับที่ตัก ได้
โอ้โหไม่
ช้อนไปเลยช้อนไปเลยช้อนไปเลย
มาแล้ว นี่
น้ำมันยังเดินแล้วน้ำเดินแรงด้วย โดนโดนโดนนี่ไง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  โดนโดน นี่ไงนี่ไงไม้เดียวเลยนะครับ อ้าวนะครับ พอน้ำเปลี่ยนมันก็เริ่มนะครับ
เดี๋ยวมาขึ้นหลังก่อน
จับไก่ครับจับไก่ เอาละครับ พอได้กับแก้มนะครับ พี่หนุ่มลองตีซ้ำดูนะครับ บริเวณหน้าพี่หนุ่มหน้าเรือเลยมันต้องมีตัวตามอีกนะครับมันต้องมีอีกนะ นู่นขี้ดำเลยนู่น
มีตีได้ตรงนี้
นี่นะครับ นี่ก็ตามมานะครับ เราย้ายหมายนะครับ หลังจากที่ มันหมายมันไกลนะครับ ไป
ปล่อยจนติดหินเลยพี่ก้อง
ตักแล้วครับแล้วครับ มาแล้วครับพี่หนุ่มครับ นี่นะครับ จับปลาระยะไกลนะครับ นี่นะครับหมึกนะครับทำไมไซส์ช่วงนี้มันไม่ค่อยใหญ่นะครับมันจะเป็นเหมือนมันช่วง มันเป็นฝนด้วยนะครับทีเนี้ยหมึกนะครับ ตัวมันอาจจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับเจอบอสเจออะไรก็ยากนะครับเพราะว่าบอสมันไข่แล้วนะครับมันเกินหน้าที่เป็นหมึกคู่นะครับ ช่วงนี้จะเริ่มที่จะเข้าหมึกฝูงนะครับ เป็นหน้าฝนนะครับ ระวังระวังเรือคว่ำ
โอเค ไปยัง
ยกอีกครับยกอีกเลยเยอะเลย เดี๋ยวน้ำจะขึ้นแล้ว นี่นะ อันนี้คือพามาเปลี่ยนบรรยากาศใหม่นะครับใน ช่วงยามเย็นนะครับจะเห็นได้ว่าคือ ลมค่อนข้างที่จะตึงนะครับลมตึงเข้ามาแรงมากนะครับสถานการณ์เปลี่ยนนะครับดีเมื่อกี้เราออกมาจากเกาะบริเวณด้านโน้นนะครับ อันนี้คือเอาเรือขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะพามาตี บริเวณหมายด้านบนนะครับหลุมหมึกบริเวณหมายตรงนี้นะครับผมนะครับเราจะเล่นกันบริเวณหน้านี้นะครับหลังจากที่ลมตึงเดี๋ยวก็จะย้ายกลับไปเข้าหน้าในนะครับหลบลมนะครับผมนะครับ วันนี้มากับพี่หนุ่มเลยเป็นไงบ้างพี่หนุ่มเมื่อกี้ โดนหนักเหมือนกันนะเนี่ยเมื่อกี้ กี่ตัวกี่ตัว จัด
7-8 ตัว
7-8 ตัวใช่ไหม
มาแบบ เป็น มาแบบติดๆกันเลย
อ๋อติดเลย
มัน
เก๋าอีก พาไปงัดเก๋าด้วยนะครับโอ้โห
เก่าครับช่วงน้ำตาย หมึกจับก็ไปงานเก่าเล่น
ยังพอได้นะครับยังพอได้นะครับเดี๋ยวลองเซิร์ฟดูก่อนนะครับตรงนี้พี่หนุ่ม
ครับ
จัดดูหลุมนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยย้ายนะครับ เดี๋ยวเรือจอดไว้ตรงนี้นะครับ บรรยากาศที่ดีสุดยอดนะครับผมนะครับสุดยอดเลยบรรยากาศนะครับก็ สามารถที่จะมาตากบรรยากาศได้นะครับใครที่อยากจะมี moment แบบนี้นะครับผมนะครับก็ ลองมาดูนะครับผมนะครับหาคายักสักลำนะครับพายมาแบบนี้นะครับ บรรยากาศนี่ชิลมากนะครับ ไป จากเริ่มต้นเลยนะครับผมนะครับที่ไปหมายมาเมื่อกี้ เหนื่อยไปมาตั้งไกลนะเมื่อกี้นะแต่
เหมือนจะใกล้นะ
ก็ยัง เหมือนดูใกล้ๆนะครับแต่ว่าหมายค่อนข้างไกลนะครับก็ยังถือว่าเราได้ตัวนะครับไปเจอฝูงหมึกมาเมื่อกี้นะครับพี่หนุ่ม ซัดเอานะครับผมนะครับเมื่อกี้ไปทั้งหมด8ตัว
7 ตัว7
8นะ
8 ตัว
7-8 ตัวได้อยู่เนาะนะครับน่าจะโดนนะครับแล้วก็เล่นเก่ามานิดหน่อยนะครับผมนะครับตามแนวทางเลยวันนี้นะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกเคล็ดลับนะครับวิธีการแล้วก็เทคนิคนะครับในการออกหมายนะครับผมนะครับก็ใครที่ติดตามมาก็จะเข้าใจนะครับผมนะครับผมพยายามที่จะทำคลิปให้มันมีประโยชน์นะครับคุณภาพนะครับผมสำหรับคนดูเนาะใครที่เข้ามานะครับผมนะครับฝากกด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาบอกเทคนิคนะครับเคล็ดลับมันอยู่ที่ แอปนะครับผมนะครับมันไม่ได้อยู่ไกลนะครับตารางน้ำนะครับผมนะครับ ตารางน้ำเหมือนเดิมนะครับ น้ำขึ้นน้ำลงนะครับผมนะครับมันจะมี ตรงจุดตรงนี้นะครับผมนะครับผมจะอธิบายสั้นๆก่อนนะครับผมนะครับว่าเทคนิคคืออะไรนะครับ ข้างขึ้นข้างแรมครับผมนะครับจะมาบอกวันนี้นะครับผมนะครับพี่หนุ่มรู้จักไหมข้างขึ้นข้างแรม
เคยได้ยินแต่คนเขาพูดกันข้างขึ้นข้างแรมแต่ว่า ไม่รู้มันหมายความว่าไง
ไม่รู้จริงเหรอ
หรือว่ามันดูเพื่ออะไร
จริงๆนะมันมีประโยชน์นะครับผมนะครับมันมีประโยชน์มากนะบางคนก็ถ้าเรานำไปใช้ที่มันเป็นประโยชน์นะถ้าเราเข้าใจมันจะเป็นประโยชน์นะครับแต่ถ้าเราไม่เข้าใจนะครับมันอาจจะไม่เป็นประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับผมนะครับวันนี้เคล็ดลับก็คือนะครับผมนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมนะครับข้างขึ้นข้างแรมนะครับมีความแตกต่างก็คือ เดือนมืดกับเดือนหงายนะครับผมนะครับจำไว้เลยนะครับผมนะครับเวลาออกหมายออกหมึกนะครับผมนะครับเราจำให้ดีนะครับเทคนิคนะครับสำหรับคนที่จะตกหมึกบรรยากาศนะครับผมนะครับช่วงกลางวันนะครับไม่ใช่ช่วงกลางคืนนะครับหมึกเนี่ยต้องบอกว่าสามารถตกได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับคือต้องพูดง่ายๆว่ามันจับเหยื่อทั้งกลางวันกลางคืนคือมันหากินทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ
ใช่ใช่ ครับ
ต้องพูดแบบนี้นะครับผมนะครับเราถึงต้องมาใช้ตารางแอปนะครับผมนะครับในการออกหมายนะครับนั่นก็คือข้างขึ้นนะครับข้างแรมนะครับดูยังไงนะครับนี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับผมนะครับข้างขึ้นข้างแรมนะครับ ต่างกันแค่เดือนมืดกับเดือนหงายนะครับผมนะครับเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่นะครับข้างขึ้นจะเป็นเดือนมืดนะครับผมเช็คมาก็พยายามออกหมายเนาะผมจะอธิบายสั้นๆนะครับผมนะครับในการว่าทำไมเราต้องใช้วิธีการเทคนิคในการออกหมายเป็นช่วงข้างขึ้นนะครับหมึกนะครับหมึกนะครับผมนะครับมันจะหากินทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับช่วงกลางคืนนะครับผมนะครับถ้าเกิดมันเป็นเดือนหงายนะครับหมึกมันจะไล่จับลูกปลานะครับผมมันจะหากินเหยื่อนะครับมันจะจับเหยื่อไล่ตามมันชอบแสงไฟนะครับเดือนมันสว่างนะครับเดือนมันหงายเนี่ยมันก็จะไล่จับปลานะครับมันถึงทำให้หมึกนะครับมันหากินในช่วงกลางคืนนะครับผมนะครับมันพอตกกลางวันมามันก็รู้สึกอิ่มนะครับทีเนี้ยมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่มันจะน้อยไปหน่อยนะจริงๆก็ผมว่าเกี่ยวนะครับผมนะครับถ้าใคร ลองไปเอาไปพิจารณาดูนะครับผมนะครับว่าจริงไม่จริงนะครับเทคนิคหรือว่าได้ไม่ได้นะครับผมนะครับผมก็ถามจากน้ำอีกรอบหนึ่งนะอันนี้ไต่แกเป็นคนบอกนะครับอันนี้ไต่เขาบอกมานะผมก็ถามไปนะครับข้างขึ้นข้างแรมมันมีประโยชน์ยังไงนะครับผมนะครับแนะนำให้ตกในช่วงข้างขึ้นนะครับผมนะครับถ้าใครยังไม่เข้าใจข้างขึ้นข้างแรมนะครับก็ดูเดือนนะครับดูเดือนเอานะครับเดือนหงายเดือนมืดนะครับถ้าเป็นเดือนมืดนะครับกลางวันตกได้เลยนะครับออกหมายนี่มีประโยชน์แน่นอนนะครับผมนะครับ ตารางก็อยู่ในนี้นะครับ แอปพลิเคชันนะครับน้ำขึ้นน้ำลงนะครับมันก็จะมี มันก็จะมีไอ้ข้างขึ้นข้างแรมอยู่นะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับตารางน้ำก็เราก็จะเห็นกันนะครับมันจะมีตัวนี้นะครับ ขึ้นมานะครับเราก็สังเกตที่ แอปพลิเคชันนะครับก็สามารถเอาไปเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทางได้นะครับผมนะครับเทปนี้นะครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะย้ายหมายไปอีกประมาณ จุดหลบลมนะครับจุดหลบลมนะครับตรงจุดที่มันลมเงียบกว่านี้นะครับผมนะครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนะครับผมนะครับ ไปพี่หนุ่มไปย้ายนะครับ
นะครับ ไปต่อ
ไป ยาวต่อ โดนวิ่งเลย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 เฮ้ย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 นี่ไงนี่ไง อ้าวนะครับตามมาจับจนได้แล้ว นี่นะครับนี่นะครับ
พี่ป้องขอถ่ายใต้น้ำก่อนได้ไหม
ได้ครับได้ครับได้ วิ่งนะครับวิ่งนะครับ เห็นไหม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  เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่นะครับ นี่นะครับ
ตัวสวยอ่ะ
สายใหญ่สายใหญ่สายใหญ่ เฮ้ยอะไรวิ่ง ดึงดึงนี่ไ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 ง เฮ้ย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 ผมดึงเลยดึงเลย นี่ไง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  มาดิพี่หนุ่มนี่ไงดึงอยู่นี่ไงนี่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 วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งแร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 งเลยแรงเลยแรงเลยแรงเลย สองรอบวะเนี่ยมันดึงอยู่เนี่ย นี่นะครับ นะครับ อันนี้จับนะครับ นี่จับนะครับได้อยู่ครับได้อยู่ ตักครับพี่หนุ่มตักเลย นะฮะเอาครับพี่หนุ่มครับรบกวนพี่หนุ่มนะครับ นี่นะครับ รบกวนพี่หนุ่มหน่อยนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ
ยังพอมีตัวครับช่วงเย็น
ยัง ได้นะครับนี่นะครับจับมา ใส่นี่ตัวที่สองนะครับน่าจะเป็นทีแรกคิดว่าคู่กันนะนี่นะครับรอยถลอก เหมือนเขาช่วยกันหรือเปล่านะครับ
น่าจะมีอีกตัวหนึ่ง
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมพี่แบบเห็นไหม นี่นะตรงปีกเขานะขาวๆนะเหมือนรอยเขาพยายามที่จะกัดกันหรือว่าจับกันอันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะไม่รู้นะครับ คือเขาพยายามที่จะเข้ามาไอ้ตะขบเหยื่อนะครับสองครั้งนะครับเราก็ซ้ำลงไป ครั้งที่สองนะครับคือหมึกมันจะดื้ออยู่แล้วนะมันวิ่งจับอีกนะครับยังไงก็โดนนะครับ จับได้นะครับ นี่นะครับ นี่รอยมันกัดแล้วก็จนถลอกนะครับ 3DX เขาจะมีเมมเพจนะครับเวลาเราใช้งานนะครับผมนะครับ เราจะเห็นความวิบวับอยู่ข้างในด้วยนี่นะครับ เห็นไหม นี่นะครับ เราจะเห็นกันดีนะครับ กัวก็ตัดทิ้งนิดนึงนะครับน้ำมันตื้น ยอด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  ได้
ไปต่อ
ต่อนะครับ
มีคู่
เอาโดนนี่ไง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 เฮ้ยใหญ่เลย เฮ้ยเอาแล้วดิ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมา
สูงเปล่า
แล้วครับมันตามมาจับนะครับ มาอยู่นะครับมาอยู่นะครับ เอาเรื่องได้อยู่พี่หนุ่มได้อยู่ได้อยู่จับแน่นอยู่ตัวนี้แน่นอยู่แน่นอยู่แน่นอยู่ เอาเรื่องนะครับเอาเรื่องนะครับ ไอ้นะครับนี่นะครับ ลายนะครับ ลวดลายนะครับ
สามไม้ติดเลยพี่ต้อง
3ไม้นะครับนี่เอาเรื่องนะครับ 3DX นะครับ นี่นะครับจับมา ไซส์มันอาจจะไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่ว่า ถ้ามันเป็นฝูงมันก็ยังพอเอาได้นะครับนี่นะครับ ช่วงหัวน้ำขึ้นนะครับยามเย็นๆเนาะ ตามแนวทางแล้วก็เทคนิคนะครับผมนะครับใครที่ รับชมคลิปนะครับผมนะครับก็สามารถที่จะเอาไปทำตามได้นะครับพี่หนุ่มจับละ
นี่ไงมา ต้อง จับ
จับใช่ไหม มันขึ้นนะครับมันขึ้นอีกแล้วเนี่ยนี่นะครับ จับนะครับ ผมจะให้ดูนะครับพี่หนุ่มก็จับนะครับ เนี่ยใส่กันเลยนะครับเท่ากันพี่หนุ่มเทียบด้วยพี่หนุ่ม เทียบกันเลยนะครับเทียบเลยเท่าไหม
เลยตัวนี้ไม่ใหญ่มาก
เท่ากันนะ
ครับ
พี่หนุ่มเชื่อไหมว่าหมึกมันขึ้นเป็นเวลา
ใช่ใช่
ใช่ไหมเมื่อเช้าน้ำลงเป็นยังไงให้ไม่จับ
น้ำเย็นมา ว้าย ตัวใหญ่กว่านิดเดียวใหญ่กว่าโย
ยังพอได้อยู่ ได้อยู่นะครับ นี่นะครับ ไซส์
เฮ้ย โคตรแรงมาก
ยังพอได้นะครับ ได้อยู่นะ คือ พอได้อยู่นะครับ พอได้ไหม
โอ้โห
พอได้ไหม
เอาได้
พอได้ไหม นี่ละ
ถือว่ายัง
พอได้นะ
ได้อยู่ พอได้ยังมีผลงาน
โอ้โหนะครับผมเนาะ คือ เหนื่อยมาทั้งวันนะครับวันนี้เหนื่อยมาทั้งวันนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้ว่าเมื่อเช้านะครับออกไปตีหมายเด็ดมานะครับหมายเดือดนะครับมันไม่ใช่ว่ามันจะจับง่ายๆนะครับก็คือที่แรกเราก็ตั้งใจว่าเราจะมาแค่แป๊บเดียวนะครับมาประมาณสักช่วงบ่ายนะครับกลับนะครับผมนะครับแต่ว่าหมึกไม่จับนะครับจับยากนะครับก็เลย ลองเปลี่ยนแผนแล้วก็เปลี่ยนวิธีการเล่นใหม่นะครับก็เราก็ย้ายไปหมายตรงนู้นนะครับผมนะครับย้ายหมายตรงนู้นแล้วก็ไปเล่นที่หมายฝั่งด้านนอกนะครับก็โดนมา ในระยะระดับหนึ่งนะครับผมนะครับผลงานที่ได้วันนี้ก็ยังถือว่ายังไงพี่หนุ่มวันนี้พา
ถือว่า
พี่หนุ่มมานี่ก็คือยังไงแบบ ยังไงครับได้ลองหมาย kong sattawat แล้ว <laughs> ง่ายไหมพี่หนุ่มง่ายไหมง่ายไหมเนี่ย
ก็ มันไม่ง่ายครับวันนี้ช่วงน้ำลงแล้วน้ำขุ่นด้วยแล้วเมื่อวานฝนตกหนัก ใช่
ไม่ง่ายใช่ไหม
วันนี้มันก็เลยแบบหายากนิดนึง
นี่นะครับคือ
ครับผม
คือต้องบอกอย่างนี้ว่านะครับผมนะครับการหาหมึกการออกล่านะครับ มันไม่ใช่ว่ามันจะมาแล้วก็ง่าย ๆ เราจะได้ตัวนะครับ ทุกครั้งที่ออกมานะครับ มันล้วนแล้วแต่วันล้วนแล้วแต่น้ำนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันต้องใช้เวลานะครับผมนะครับในการออกล่าประสบการณ์นะครับ ทุก ๆ อย่างนะครับ เทคนิควันนี้ผมก็ทำเป็นแนวทางนะครับผมนะครับ เทคนิคใครที่อยากจะเอาไปเป็นแนวทางนะครับผมนะครับ อยากจะเอาไปใช้นะครับก็สามารถที่เอาไปใช้ได้นะครับ ในการเช็คตารางน้ำนะครับ เช็คตารางน้ำดูข้างขึ้นข้างแรมเป็นหลักนะครับ ผมนะครับก็ดูจาก เดือนมืดกับเดือนหงายนะครับสองอย่างเท่านั้นเองนะครับผมนะครับในการออกหมายวันนี้ผมเลือกมาที่จะเป็นช่วงข้างขึ้นนะครับ ก็ถือว่ายังพอที่จะได้ตัวนะครับ ผมนะครับหมึกก็ยังถือว่ายังโดนอยู่นะครับ ผมที่แรกคิดว่าจะแห้วแล้วเนี่ย
ใช่
ไม่แห้วใช่ไหม
ครึ่งวันแรกครึ่งวันช่วงเช้ายันบ่ายก็ยังไม่เจอตัวเลยครับ
โอ้โหนะครับนี่ครับ
เพิ่งมาตัวช่วงหัวน้ำขึ้น
งานเรือนะครับ งานเรือแบบนี้เลยนะครับ ผมนะครับยังไงก็สุดท้ายนะครับ ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ผมนะครับใช้เหยื่อของชิคารี่นะครับ วันนี้ผมใช้เป็นตัว 3D นะครับเมมเพจนะครับ แบบนี้นะครับ สีแดงนะครับ เนื่องจากน้ำสภาพน้ำขุ่นนะครับ ก็ผมก็ยังใช้งานที่ตัวเมมเพจนะครับ ก็ใช้มันจนกัดจนขาดจนขุดหมดนะครับ ผมนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ยังถือว่าจับนะครับ
น้ำขุ่นๆใช้ดีมาก
ผมนะครับ ใครที่สนใจเหยื่อนะครับ ก็สามารถที่จะไปติดต่อทางชิคารี่ได้นะครับ ตามเพจตามร้านค้าออนไลน์นะครับ มีขายแน่นอนนะครับ ผมนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ตามนั้นนะครับผมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ผมนะครับ ผมทำทุก2ช่องทางนะครับ แล้วก็ฝากไป
ฝากช่องเล็กๆด้วยครับผม
ของพี่หนุ่มด้วยนะครับผมนะครับ แวะไปดูแวะไปเยี่ยมเยียนกันนะครับ กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวไปบุกบ้านพี่หนุ่มนะครับผมนะครับ อาจจะเป็นตีปลาหรือว่าตีอย่างอื่นนะครับ ครับผมนะครับซียูครับผม สวัสดีครับ